สวัสดีครับบอส MPN Official นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในกิจกรรมดีๆ ของกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็คือกิจกรรมพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิชาการนะครับ และการเตรียมสอบโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 1 นั่นเองครับ ซึ่งมัธยมประชานิเวศนะครับได้เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดสด การเรียนออนไลน์ไปถึง 8 โรงเรียนมัธยมในสังกัดกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
ทำกิจกรรมในวันนี้ต้องขอบคุณทาง โรงเรียนนะครับมัธยมประชานิเวศนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์
บอสนะครับก็ได้อยู่ห้องติวนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 19 มีนาคมนั่นเองครับ ซึ่งนะครับจะมีประกอบไปด้วยวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็วิทยาศาสตร์ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ๆเขาก็กำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันอยู่นะครับ การเรียนการสอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปรับชมตามบอสกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แบม
สวัสดีค่ะ
เรียนเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ก็สนุกมากเลยค่ะวันนี้
อยากเรียนด้วยจังเลย
มาเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ปื้ม เรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสนุกดีครับแล้วก็ได้เรียนคำศัพท์เยอะแยะเลยครับ
สนุกค่ะก็เรียนสนุกรู้เรื่องดีค่ะ
พี่ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยค่ะ
B แล้วก็ D ได้เนาะ เออ A กับเซต B มาใช่ไหมคะ แล้วก็ในนี้โจทย์ให้ A intersect B มาด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเราเขียนเป็นแผนภาพเวนออเลอร์เนี่ยวงของ A กับวงของ B เนี่ย
และนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับ พัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ และการเตรียมสอบโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครั้งที่ 1นั่นเองครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ จนถึง 15:30 น.นั่นเองครับ ซึ่งเรานะครับได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับ จากสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร และมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับบอสก็ขอลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ของโรงเรียนมัธยมประชานิเวศนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ